สวยบ่ สวยอยู่นะว่าไม่ได้ น้องหมีไม่มาอยู่ตรงนี้เลยอะ จะได้แบบถ่ายถ่ายรูปกับ ตรงนี้ น้องตัวเมียก็นอนสลบเหมือบอยู่นี่ น่ารัก นอนหรือตายลูก ทำไมหนูนอนลืมตา เอาวะ หนูหลับไม่สนิทเหรอ เอาตื่นเลย เฮ้ย เอ้ย น้องนั่งด้วยอะ นั่งน่ารัก ไปแย่ว ตกลงน้องโอเค น้องโอเคกับทุกอย่างเนาะ ไม่งั้นเราก็จะพอเท่านี้แล้วนะ เฮ้ย น้องตั้งท้องด้วย เราจะมีลูกหมีจิ๋ว เอาใครตายอีกแล้ว แบดเจอร์ แบดเจอร์กำลังเสียชีวิต ตัวนี้แน่เลยอะทุกคน อ๋อ น้อง อ๋อ ตุย ตุยหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวนะ วุ่นวายไปหมด ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้แก่มากเลย เราควรปล่อยน้องไป เดี๋ยวนะทุกคนแวะ แวะเคลียร์น้องแบดเจอร์ก่อน อ้าว แต่น้องสิ้นชีพไปแล้วตัวที่แก่ น้องได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ อยู่ในโพรงตรงนี้ คอเวจจ้ะ โอเค อยู่ไหน เดี๋ยวเราสร้างทางเดินให้คุณผู้ชมก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปอีกแล้ว คงจะต้องมาตกแต่งตรงนี้นะ <laughs> แม่งไม่เสร็จสักที เราจะต้องมีทางเดินของเกรซให้เข้ามาดู เป็นแบบ ไม้ละกันเนาะ ดีไหม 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 เพราะเราจะต้องเป็นทางเดินประมาณนี้ นี้ให้เขา อยากได้เป็นแบบสแควร์ มีไหมจ๊ะ อืม ไม่รู้อันไหนอ่ะ ถ้างั้นเราจะต้องจุดตั้งต้นไปที่ เดี๋ยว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 มันจะไม่ตรงนะสิ ควรจะสัก เดี่ยว ประมาณนี้ เท่านี้ เรียบร้อยครับทางเดิน ผู้คนให้เข้ามาชม แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็จะตกแต่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะคะ วางป้ายทีวีลงไป แบบนี้เลย กลางนี้เลยฮะ อี Grizzly พร้อมลำโพง ซึ่งน่าจะต้องมีสองอัน เออ เพราะว่ามัน แยกเป็นสองฝั่งไง เฮ้ย หรือฝั่งเดียวมันก็ได้นะเนี่ย เออฝั่งเดียวก็ได้อยู่ เรียบร้อยแล้วก็ที่เก็บเงินของ ผู้คน ข้ามาดู น้องของเรา เอ่อน้องหมีเขาสีน้ำตาลก็ให้เป็น น้ำตาลไป ก็มาดู กลางๆแล้วกันเนาะ อ่ะอย่างละอัน อ่ะส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตกแต่ง เปรี้ยวไหมเนี่ย เอง ไม่คิดไปเองเปรี้ยว ตกแต่งด้วยไฟแล้วกันนะ นิดนึงเพราะมันมืด เอออุ้ยมีเป็นตัวพวกนี้ด้วยอ่ะทุกคน น้องคือตัว อ๋ออุ้ยเหมือนแบบจักรราศีมากเลยอะแต่ไม่ใช่ อันนี้น้องไอ้นี่ของเราเฮ้ยน่ารัก เฮ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคนไม่เกี่ยวนะ หมายถึงไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับน้องหมีอะแต่แบบ ให้กรงน้องหมีไปแล้วกันเนาะ เฮ้ยสลามันเดอร์ โคตรเท่ ตัวก็อันเนี้ยแหละอันนี้อันนี้อันนี้ มันดูแบบจักรราศีมาก เออนี่ทุกคน กรงน้องอะทำไปทำมาก็ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็ก็ได้อยู่นะสวยไหมไม่รู้แต่แต่ได้อยู่ ตรงนี้มืดมนมากเลยอะ ไฟ ไฟคิดอะไรไม่ออกใส่ไฟเข้าไปก่อน จะได้สว่าง อืม สว่างมากเลยทีนี้สว่างแบบสว่างเกินเกินกว่าเหตุอะ โอเคเร่งเวลาสักหน่อย เช้าพอดีมีใครเดินมาไหม ไม่มีใครเดินเข้ามาเลยอ่ะมาแล้ว อ่าสางนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลารุ่งสางอ่ะเดี๋ยวนะอย่าพึ่ง จะดูหมีเธอมาต่อสู้กันทำไม เรนเรียเรนเรีย โอ้ย นี่นะคะโอ้ มีการต่อสู้กันของเรนเดียร์อันนี้เป็นพันธุ์ปกติอันที่เป็นจ่าฝูงส่วนอันนี้คือน้องเผือก โอ้ยน้องบาดเจ็บด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เอิ่มพอเวทก่อน น้องไปเก็บ <laughs> ไม่เอาดิ ไม่ทะเลาะกัน กัน เดี๋ยวเราจะต้องหาเวลามาเคลียร์ เพราะเราไม่ได้ดูที่กรงอื่นสักพักหนึ่งแล้วอะ โอเค น้องน่าจะถูกอุ้มไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกรงน้องหมีนะ เดี๋ยวรอให้สว่างกว่านี้อีกนิดสักนิดนึง อันนี้มัน มา ตอนนี้ท้องฟ้าสว่างสดใสแดดส่องมาแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาดูกัน เป็นไง มองเห็นเจ้าหมีเปล่า เราจะมาดูมุมมอง คุณผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นไง เห็นไง แค่ก้มก็เห็นแล้ว นี่กับน้องหมีที่กำลัง น้องชอบมากเลยอ่ะ น้ำตกอันเนี้ย <laughs> น้ำตกสีสันสดใสของเรา กับอีกตัวก็กำลังเดินขึ้นไป น่ารักมากๆ โอเค มุมมองมองได้ดีนะครับ ถือว่าโอเคมากแต่ ดูเสร็จช่วยเดินมาให้ตังค์เราด้วยนะ <laughs> แล้วเราก็จะไปในกรงของน้อง เป็นไงล่ะ นี่นะคะ น้อง ลองดู อุ๊ย <laughs> ทำไมขี้มาอยู่ตรงนี้ ลองดูเพลิดเพลินกับการ เล่นน้ำนะ ชอบเล่นน้ำมากเลย ไหม อืม หน้าตาน้อง แต่หน้าตาน้องดูไม่ enjoy เลย น้องเหมือนคิ้วขมวด ดู <laughs> เฮ้ย หมุนตัวไปมาแถมตัวจุ่มอีก ตัวจุ่มลงไปในดิน เฮ้ย น่ารักว่ะ <laughs> ดูก้นดิ โอ้ย อาบน้ำ อาบน้ำ ขึ้นมา โอ้ ดูดี น่ารัก จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีกองขี้กองนี้ อืม น่ารักมากเลยทุกคน ตรงนี้ชอบมาก ประทับใจ เออ ตัวนี้ล่ะ น้องตัวเมีย เหมือนน้องตัวผู้จะชอบเล่นน้ำเลย ส่วนอันนี้เป็นน้องตัวเมียของเรา ชอบไหมจ๊ะ กรงของเธอสองคน อืม น้องน่าจะหิวกันแล้วแน่เลยอ่ะ หิวไหมเนี่ย อึ๊บอึ๊บ ไม่หิวนะ ได้อะไรมาเพิ่มจากการ โอ้ย น้องชอบเล่นอันนี้ ของกินมี ก็ ฟีดโรลเลอร์ฟีเดอร์กับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอันที่เป็นเสียงดนตรีอ่ะ ให้น้องด้วย นี่นะครับ ได้เพิ่มขึ้นมา ถ้าไว้ข้างล่าง ข้างล่างเป็น เดี๋ยวเป็นของเล่นแล้วกัน กินให้อยู่ข้างบนแบบ ประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลบ อุ้ย <laughs> no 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 แล้วกัน นะ นี่ไป แล้วก็ของเล่นที่เป็นอะไรนะ อันนี้ ไปข้างล่างให้น้องเล่น หรือจะไว้ตรงนี้ดี ก็ไว้ได้นะ แต่แค่น้องจะเดินมาหรือเปล่านี่ก็ อุ้ย อุ้ย โอเคไม่ได้ อืม อยู่ตรงประมาณตรงนี้แหละ โหวางทีแล้วพื้นแบบบ่อนกูกิ้งเลยเนี่ย กลับมา โหไม่ได้อ่ะ วางแล้วแบบ เฮ้ย ทำพื้นฉันเสียอีกแล้ว เฮ้ย น้องคลอดลูกแล้วทุกคน เดี๋ยว ขอพอดแป๊บ จะไปดูน้อง แค่ ก่อนดูน้องตัวเล็กนะ นี่น้องยังไม่ออกมา อุ้ยพื้นที่น้องหายไปเลยอ่ะ เหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ งั้นลบอีนี่ทิ้งไปได้ไหมคะ ทันไหม ก่อน อ่ะ ลบแล้ว ที่น้อง อ้าว แม่งก็เจ็ดสามเท่าเดิม เอามันแคลใหม่ โอ้ เจ็ดแปดสอง อ่า เดี๋ยวเรา ดูเจ้าแม่หมีนอนอยู่ แม่น้องกำลังจะคลอดใช่หรือไม่ นอนหรือน้องหลับวะ ไม่ น้องจะคลอด พ่อหมีมาดูเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ตกลงคลอดไหมวะ เอ๊ะ หรือเธอหลอกเรา หลอกเราหรอ ไหนหมีน้อยอ่ะ หืม หืม ของคลอดปะวะ เธอหลอกเรา ไม่เห็นคลอดเลย ไม่เห็นคลอดเลยอ่ะ <laughs> เราเข้าใจผิดเหรอ เดี๋ยวนะน้องบอล บอลกลับมา โอ้ยกดผิด เอ้าเดี๋ยวทุกคนเราดูผิดตัว <laughs> ไอชิบหายตัวเมียอยู่นี่ เฮ้ย น้องหมีสองตัว โอ้ยน่ารักไม่ไหว โอ้ ลูกหมีสองตัว เฮ้ยสามตัว โอ้โห ก็คือพื้นที่ไม่พอแล้วแม่ เฮ้ย เรามีลูกหมีน้อยสามตัว เล่นไม่ถึงไหนเลย เรามีลูก มาแล้ว น่ารัก ตัวน้องดูแบบนุ่มนิ่มน่ากอดมากเลยอะ น้องมาแล้วสามตัว ทำไรเธอจะปีนต้นไม้เหรอ ต้นนี้ปีนไม่ได้ เฮ้ย ปีนได้เหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าปีนแล้วออกไปได้อะ เดี๋ยวไม่จริงใช่ไหม กูต้องรื้อใหม่อีกแล้วหรือ บอกที เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน <laughs> น้องปีนมาบนต้นไม้ได้อ่ะ น้อง น่ารักไม่ไหว แต่อย่าปีนออกนอกรั้วนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลงไป ลงไปจ้า เจ้าหมี ลงไป ดึบดึบดึบ อ่า อย่าซน อย่าซน ความซนนี้นั้น อ่ะ ไอตัวนั้นกำลังจะมาปีนอีกตัว โอ้ย อ่ะ ไปแล้ว ไปอีกหนึ่ง คุณพ่อ เอ้ย คุณแม่ก็นอนดมขี้อยู่เนี่ย ทำมีที่นอนดีๆให้นอนไม่นอน มานอนดมขี้ โอ้ย ลูกหมีเราเยอะมากเลยอ่ะ สวัสดีจ้ะ ดีเจ้าลูกหมีน้อย น่ารัก โอ้ยตูด ดูดีทุกคน น้องนั่ง ตัวนั้นก็ปีนลง ปีนขึ้น ปีนลงกัน โอ้ย วุ่นวายเหลือเกินวะ แต่คิดว่าไม่น่าปีนออกไปได้นะ ใช่หรือไม่ มาดูให้ชื่นใจ <laughs> ว่าน้องปีนออกไปได้หรือไม่ โอ้ยต้องการพื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้ เพราะว่า เพราะว่าเรามีน้อง เออ นี่มาอยู่ตรงนี้กันสิโว้ย หมีเป็นไง แค่ตรงนี้มันได้พื้นที่อีกนะ อ๋อ เพราะวางต้นไม้ใช่ไหม มันก็เลยแบบกินพื้น ได้ยัง ได้พื้นที่เพิ่มมาอีกนิดนึง จากการลบต้นไม้ แปดร้อยห้า อ่ะ ลบให้อีก ได้ไหม จะได้อีกสักนิด แต่คิดว่าเท่านี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง ให้น้องหมีเติบโต มันไม่ถึงกระแดงหน้าเนี่ย เลยคิดว่าสเปซยังพอได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวหมีโตเราก็ต้องปล่อยหมีไป อืม อ่ะ ไอตัวเล็กก็สนุกสนานกับการปีนต้นไม้กันอยู่เนี่ย <laughs> ดูดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย พักว่ะ อ่ะ แม่ แม่ตื่นแล้วแม่ พ่อก็ พ่อลงไปเลย น้ำ ไอคนมาดู โอ้โห คนมาดูหมีเต็มเลยจ้า เออ เอ้ย ใครบังอาจทิ้งขยะ เดี๋ยว คน พ่อหมี มาแล้ว พ่อหมีกับแม่หมี ลูกหมีมานี่เร็ว พ่อกับแม่อยู่นี่ โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะยาวพอสมควรจากการตกแต่งเลื่อยเปื่อยของเรา ซึ่งก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ มีสวยอยู่แค่เป็นบางหย่อมๆที่เรารู้สึกว่ามันโอเค ก็คือไอหย่อมน้ำตกนี้กับหย่อมไฟที่อยู่ตรงหน้ากรงรู้สึกว่าน่ารักมากเลย นอกจากนี้ยังเล่นไม่ทันไรน้อง แค่แป๊บเดียวก็มีเจ้าหมีน้อยจอมซนมาแล้วสามตัวน่ารักมาก อี พี หน้าเดี๋ยวน้องก็น่าจะต้องเติบโตแล้วก็ ปล่อยน้องไปสู่ป่าใหญ่นะเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยแถมปีนต้นไม้ได้ด้วยอ่ะ เออ เราก็เพิ่งเคยเห็น น่ารักมากเลย โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย